วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี กล่าวถึงความคืบหน้าการขยายผลเครือข่ายมาเก๊าแปดแปดแปด ว่าจะมีการเข้าไปตรวจค้นโกดังรถหรูของเบนซ์เดมอน หรือนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวร ที่ย่านกรุงเทพกรีฑา และได้สั่งการให้ขยายผลหาความเชื่อมโยงของเครือข่ายทั้งหมดค่ะ ส่วนกรณีร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวร หรือผู้กองไบรท์รองสารวัตรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตรวจคนเข้าเมืองสองขาออก ขณะนี้ถูกควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นเวลา เจ็ด วัน เนื่องจากผิดวินัยตำรวจ เบื้องต้นได้มีการทำหนังสือไปยังกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง ซึ่งเป็นต้นสังกัดของร้อยตำรวจเอกคุณากร ให้นำตัวมาสอบปากคำเพื่อหาความเชื่อมโยงต่อไปค่ะพลตำรวจโทวรวัฒน์กล่าวต่ออีกว่าทางชุดทำงานได้ขยายผลหาความเชื่อมโยงของเครือข่าย และมีการสอบเชิงลึกประเด็นที่มีผับดังสองแห่ง คือ Dope and Dirty ย่านเอกมัยและ Onyx ย่าน อาร์ ซี เอ ว่าใครเป็นหุ้นส่วนและเกี่ยวโยงกับกลุ่มพี่น้องสี่บอหรือไม่ และการตรวจค้นที่ผับ Onyx พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์และสามารถที่จะขยายผลไปได้ นอกจากนี้ค่ะ ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามกลุ่มคนสนิทพี่น้องสี่บอประกอบไปด้วยนายกวินวัฒน์ทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์ นายนพณัฐ นายจักกริดมือขวาของเบนซ์เดมอน และนายณัฐกรทำหน้าที่ดูแลเต็นท์รถหรู อู่รถหรูให้กับเบนซ์เดมอน ทั้งนี้ยังได้มีการเตือนไปยังกลุ่มพี่น้องสี่บอ หากยังดิ้นคนรอบข้างยิ่งโดน โดยพลตำรวจโทวรวัฒน์ปฏิเสธกระแสข่าวว่าเบนซ์เดมอนและนายนพณัฐหรือไม่ยังไม่ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดค่ะ